คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีเหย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  กันอีกแล้ว <laughs> นะรอบนี้อยู่กับสีในช่วงบ่ายๆนะคะ กับช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะ มาดูในกลุ่มกันก่อนนะ มาในช่วงต้นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าส่องมาละทัน คุณอะไรก็ได้แจ้งเข้ามาเนาะ คือบ่าย 2:40 ถึงบ่าย 3:50นะคะ
Okay.
ก็มี4เกมนี้เลย โอ้โห ตัวเด็ด <laughs> ตัวเด็ดตัวดูดทั้งนั้นเลยนะ คลีโอแมวอาแปะ แล้วก็ มาจองเวหนึ่งนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ บ่าย 2:46โอเคคนก็น่าจะเล่นอยู่ บอกเลยเพราะว่า เมื่อวานลงคลิป อะไรนะสาวถ้ำไปนะคะ แล้วก็ นะเขาให้มาเล่นแต่แปะแต่แปะ <laughs> เพราะว่าโดนแปะดูดไปนะ ก็ยุให้มาเล่นอยู่ได้นะคะ ในเมื่อมันมีช่วงแจ็คพอตสีก็เลยจัดให้สักหน่อยละกัน เผื่อมันได้อะแต่ว่ารอบนั้นก็เสียในช่วงแจ็คพอตแหละ มาดูกันค่ะวันนี้อาแปะจะนอนไหมแปะจะนอนไม่นอนนะ ไปค่ะไปดูกันเลย มาค่ะเพื่อนๆเอาทุนมาที่500กว่าบาทเลยนะ <laughs> อยากให้เล่นนะใช่ไหมจัดหนักจัดเต็ม นะเดี๋ยวซื้อโชว์เลยเบ็ด10 บาท <laughs> เฮ้ย <laughs> ถ้าตานี้ <laughs> ไม่รอดนะ จะเติมมาอีก300อ่ะ ขอหน่อยก่อนละกันนิดนึงอะนะ เฮ้ย ก็มาดิ ก็มาดิ นะเขิม โอ้ นะด้วยความโลภมากเอาอีกหน่อย ไป เอ้ย มาข้างล่างบ้าง สวยงาม <laughs> เออ ให้มันได้อย่างนี้ ทุ่มทุนสร้างนะ ไม้เดียวเลยนะ โอเค มา 16 คูณ 16 นะคะ โอ้โห ว้าว โอ้โห เอ้ย ต้องให้ขัดดวง โอ้โห เพื่อนๆ ดูมันดิ มาชิง คิว โอ้โห 128 ประทับ KQ ชิง ยังไงต่อ โอ้โห QA อุ้ย เอาแล้ว 1,128 บาทนะคะ แปะแผงลิตรแล้ว มา ยังไง ได้ QJ A ไหมโอ้ยได้ A มี Y เชื่อม อะไรขอ โอ้ยได้ Q 3ตัว ยังไง ชิง Q K ช่องแรก 10 เออ K มา สวย โอ้โห เพื่อนๆ เฮ้ย 520 บาท 520 ดีนะ กำไรล้วนๆแล้วนะตอนนี้ โอ้โห อย่าว่าวอย่าเพิ่งว่าวเออ คุยกันก่อน โอ้ ไม้เดียวเสียวทั้งซอย อุ้ยได้เจ เคมาช่องแรก เคกบ ไม้สุดท้าย ตาสุดท้าย 1,848 บาทนะคะ โอเคคือเขิมเลย นะ ได้กำไร โอ้โห นึกว่าไม่รอดนะคะ เพราะว่าเรา ทุ่มซื้อไปเลยนะ เทอร์โบสู้หน่อย ก็คือถ้ามันหมุนตกดำอ่ะ ก็จบเลย โอ้ข้างนอกก็ดีอยู่นะเพื่อนๆ มาค่ะ อีกหนึ่งเปิด เออ สวยงาม อุ้ย ทั้งงามทั้งสวย เอ้ย สวย อุ้ย ยังไงดี ได้อยู่นะเพื่อนๆ แบบนี้มันต้องจัด ให้ตันแล้วล่ะ เออ พอ มา14 คูณ 20โอ้โหซองแดงโอ้โหเพื่อนๆ900เฮ้ย110 บาท เคได้ เคได้แน่นอน เคเจมีวายเชื่อม ขอ โอ้โห โอ้ยบ้า 1,210 บาทนะคะ ไอ้บายโบไอ้โบไอ้เบมาเอขอประทัดชิงชิงประทัด โอ้โห280 บาท เคประทัด คุณตันนะ คุณตันต้องห้าวหน่อยนะ เออ10มา เอ เอ เฮ้ย อะไรอะเอ เค สวย โอ้ยไอ้กบ ไอ้กบอบอบ อุ้ยเค640ชิงเจ ได้ซองแดงเจมา อุ้ยได้10เจชิง อย่างนั้น อะไรต่ออุ้ยได้เอหวย อู้ เพื่อน1,160โอ้ยเจประทัด ชิงสวยงาม500เสียงดังเลย เพื่อน มา โอ้โห ดอกสุดท้ายนะยินดีได้60นะคะ 4,130 บาท เฮ้ย ต้องอย่างนี้ดิ ขอต่ออีกหน่อยละกัน นะ อุ๊ยแต่นอนกว่าจะนอน บอกเลยถ้านอนข้างในเมื่อกี้นะ เด็ด ดีเกินไป อ่ะ อีกหนึ่งเปิด เปิดนี้พอนะเพื่อนๆ เพราะว่า จะตกดำหรือได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าปาเศษอ่ะ500โอ้ยยังรอดอยู่ เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ดวงมา รอบนี้กับแปะ หรือเราต้องซื้อเบ็ดแพงๆหรอ วันนั้นซื้อเบ็ด2เบ็ด3นะ ว่า โอ้ เออ โอเค เออ สวยเพื่อนๆ มาดี เอ้ยเอ้ย เอ้ย มาจะไป14 คูณ 20ยังไง โอ้ยไม่ว่าว เคสวย โอ้โห <laughs> เพื่อนๆ เออ เฮ้ยทำไมรอบนี้ดูเหมือนจะเงียบๆอ่ะ ไม่โบ๊ะไม่บ้าเหมือนเมื่อกี้อ่ะ สวยงามเจลูกนี้ โอ้โห อย่างน้อย <laughs> ขอทุนคืนที่ซื้อได้ปะ ถ้าตกดำจะไม่เสียใจเท่ามันเกลือนะเพื่อนๆนะ เออ คิวโอ้ยประทัดคิว เคหน่อยดิ 240อีกหนึ่งดอก มา โอ้โห อะไรเนี่ย500เฮ้ย ขอทุนก็ให้ทุนจริงๆ พอนะคะเลิก ต่อแววว่าจะเกลือละ อันนี้14 คูณ 20เลยนะ คูณตันนะเพื่อนๆ ก็ได้แค่นี้แหละ500ได้ทุนมา ก็คิดว่าถ้าหมุนต่อไปเนี่ย ก็ไม่น่ารอดแล้วนะคะนะ ถ้ามันปล่อยให้เราหมุนได้ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เกมแล้วล่ะ นะ มันจ้องเราแล้วล่ะตอนนี้นะ <laughs> พอค่ะเลิก ก็ถือว่ากลับมาแก้แค้นสำเร็จนะ กับอาแปะนะคะ สงสัยจะมี ดวงกับ เบ็ด10มั้งหรือเปล่านะทำไมซื้อน้อยถึงตกดำอ่ะ ของนี้ไม่แน่นะไม่นอนนะคะเพื่อนๆมันก็มีได้มีเสียนะ งั้นก่อนจากไปสีฝากกลุ่มไว้หน่อยละกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะคะ สีต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับสีเนี่ยกลุ่มเน้นการพูดคุยนะคะ เราไม่ต้องตามทุก ไม่ต้องตามทุกรอบทุกชั่วโมงนะถ้ามันมีเกมที่เราอยากเล่นพอดีเนี่ย แล้วก็ค่อยตามค่อยเล่นนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มก็ ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะเป็นลิงก์ที่สีปักหมุดเอาไว้นะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วสีก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้สีต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆจุ๊บๆ